ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังกรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังกรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังกรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังวิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตาติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสสตาปราชากชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีลังโลกัง สีลังโลเก อนุตตรัง ตีณบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาในศีลกถา พรรณนาเรื่อง ศีล
คุณมัน
เพื่อ สดับสติปัญญา ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเริ่มแต่ต้น จนถึงสุดท้าย ก็คือในวันนี้ ที่ท่านคณะท่านเจ้าภาพก็คือนายบุญส่งติงสะ และก็นายณรงค์ศักดิ์นายณรงค์สอนติงสะ นสวิ วิภาพรติงสะ แล้วก็นายณัฐพงษ์ติงสะ นายวิษณุติงสะที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ร่วม คณะญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ไม่ว่าญาติบ้านไกล แล้วก็ญาติในบ้าน จริงๆแล้วเราก็มีญาติ ในคณะญาติทางธรรมโยม เพื่อมาประกอบใน บุญในกุศล จะได้ทำชาปนกิจในวันนี้ ก็คือถ้าเราจะทำอะไรทุกอย่าง ถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ หรือว่ามีความสะอาดมีความผ่องใส แล้วเราทำบุญไปให้บุคคลที่เรารักเราห่วง นั่นก็คือได้ญาติโยม ก่อนที่เราจะทำต่างๆเนี่ย เราก็จะต้อง กิจกรรมของเราก็คือจะต้องรับศีลเสียก่อน อย่างเช่นวันนี้ก็คือรับพระไตรสรณคม ก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์โยม อยู่ที่ในจิตในใจของพวกเรา ก่อนที่เราจะได้ทำบุญเพิ่มเติมไปให้ บุคคลที่เรารักบุคคลที่เราห่วง จริงๆแล้ว คนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนโยมมันไม่แน่นอน ทำไมถึงบอกว่าไม่แน่นอน แน่นอนก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอน ก็คือเราเกิดมาแล้วต้องดับเกิดมาแล้วต้องไปเกิดมาแล้วต้องไป ไปดับไปดับอยู่อย่างนี้ตลอด ก็โดยเฉพาะเราเกิด เราก็เอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะมาตามมา โยม อย่างเช่นเราที่เรา อยู่ในปัจจุบันหรือว่าอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ เป็นบุคคลที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม สาดโคลนใส่กันคนนู้นสาดคนนี้สาด ไม่รู้อะไรต่ออะไร ถ้าถามดูว่ามันจะดีไหมไม่ดีหรอกโยมไม่ดี ดังนั้นก่อนที่เราจะทำบุญให้บุคคลอื่นก่อนที่เราจะให้คนอื่นเนี่ย เราให้ต้องสะอาดเสียก่อน ถ้าเราจะค้าขายเนี่ยเราจะทำสะอาดตัวให้มันสะอาดก่อน เราจะขายได้ สองก็คือกิริยาวาจา วาจาต้องไพเราะวาจาต้องสนอต้องสนอหู ต่อผู้ฟัง นี่ก็คือบุคคลที่มีศีลมีธรรมโยม ดังนั้นว่าศีลธรรมเท่านั้นที่จะติดตามเราไป ชั่วขณะ ไปได้ที่ให้คนเราทำคุณงามความดีต่างๆ เพราะว่าเรา ยังมีโอกาส แต่อาตมาก็พิจารณาอยู่ตลอดบอกว่าโอกาสยังมีน้อย ทำไมถึงบอกว่าโอกาสยังมีน้อย ก็คือก่อนที่เราจะ โอกาสที่เราจะทำเนี่ยก็คือสังขารของเราไม่ไม่เที่ยงไม่แน่นอนโยม ไม่แน่นอน ยิ่งเราไปทุกวันนี่ อย่างเช่นอาตมาเนี่ยไปทุกวันโยมเนี่ย ไม่รู้ไปไหนต้องไปไหน เพราะว่าความอันตรายความอย่างนู้นอย่างนี้มันก็มีก็มี เออ ดังนั้นเด้อให้โยมที่เฮา ได้ลำลึกนึกถึงต่อคุณพระคุณพระพุทธเจ้า ก็คือพุทธะโยม ให้เฮาพินิจพิจารณาตลอด มันอยู่ในจิตในใจเฮา นี่เฮาก็ได้เฮ็ดบุญไปให้ หรือว่าได้เพิ่มเติมไปให้บุคคลที่เฮาฮักบุคคลที่เฮาเคารพ อย่างเช่นบิดามารดาของเฮา ที่เพิ่มเติมเสริม เพราะว่า ตายไปแล้ว คันถามว่าได้เอาอีหยังไปบ่ เอาไปบ่ได้ดอกโยมเอาไปแต่คุณงามความดีเท่านั้น บาปกับบุญเท่านั้นที่สิติดตามโตไป เออ คันเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้บุญไปคันเฮาเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ได้บาปไป อย่างเช่นคนสมัยปัจจุบันในโยมอาตมาก็ได้พ้อได้เจอได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เป็นบุคคลที่บ่มีศีลบ่มีธรรมคือว่านี่ล่ะไปหลอกไปตุ่มไปตุน เขาเอิ้นว่าตุ่มตุน พวกจังซี่ไปตัวไปหลอกไปหลอนทั้งๆที่ยังบ่ทันตาย เออ จังไดก็ว่าจังสั่นระวังเด้อวัดวัดจอกเฮากันผู้ใด กันผู้ใด กันผู้ใดคิดว่าท่านเขานี่ระวังเขาหลอกเออระวังเขาหลอก อันคนที่เขาหลอกเนี่ยเขาก็หูจักมองหลอกได้ละโยมคันบอกหรือบอกไปก็ได้ จังไดก็ว่าหูจักมองหลอก เพิ่นก็เอาลูกน้อยๆมาเนี่ยทีล่ะอุ้มลูกน้อยๆมาทีล่ะ อุ้มมาแล้วมาหยิกให้ลูกให้ แล้วลูกโตน้อยๆเนาะบอกก็น่าก็ให้ทีล่ะเด็กน้อย มานี่มาขอบูชาผ้าไตรโยม มาขอบูชาผ้าไตรบอกว่าสิให้หลานบวช อาตมาก็เออกันว่าจังสิก็อนุโมทนาน้ำ ให้เพิ่นผืนหนึ่งไปเพิ่นก็บูชาร้อยหนึ่ง เห็นอีกผืนหนึ่งอีกขออีกว่าสิบวชสองลูก เออก็อนุโมทนาก็เอาให้ เห็นกระติกน้ำขอกระติกน้ำอีกโยม โอ้ยโคตรเฮานี่บ่พ่อบ่มีตัวนี่ เอากระติกน้ำให้อีกก็ยังบ่พออีก ขอปัจจัยเนี่ยอาจารย์สักร้อยหนึ่งว่าซั่นบ่มีละมันโหลดบ่ว่าห่วยหมอนี่ก็จะเว้าไปเรื่อยๆนอว่าซั่น คือจังต่อยอดคือว่าวคือ คืออะไร ก็ยังมาต่อยอดคือว่าวคือหางว่าว มันบ่ฮู้จักเศร้าบ่ฮู้จักจบเจ้าของก็เลยคิดว่าห่วยนี่ตัวนี่พวกต้มตุ๋นโอ้ โอ้โอ้โอ้ไปซอยนะไว้ เออไปซอยแน่ไปซอยแน่ เด็กน้อยนักเรียนกัน